วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะฮะในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาทำการรีวิวตัวละครที่เป็นตัวละครเก่านะครับแต่ว่ามี orb เข้ามานะครับผมนั่นก็คือคุมะนะครับ ทุกคนครับผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะอะไรอะไรคุมะสักอย่างอะไรผมจำไม่ได้ก็เอาจริงคือมันคุมะหมีแล้วกันนะครับผลหมีนะฮะตัวละครนี้นะครับก็มี orb เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผม paw orb นะครับตัวละครนี้นะครับพอใส่ orb อันนี้ไปนะครับ damage base นะครับผมจะเพิ่มขึ้นนะครับตอนวางนะตอนวางเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 1,250% นะครับแล้วก็ damage ที่อัปเกรดเนี่ยจะเพิ่ม 600% นะครับแล้วก็ตัว orb อันนี้นะครับใช้ได้แค่ตัวคุมะนะครับทุกคนโอเคในวิดีโอนี้ผมจะรีวิวตัวนี้นะครับแล้วก็ orb อีก orb หนึ่งนะครับผมก็คือชื่อว่า Prey Eye Orb นะครับตัว Prey Eye Orb เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไร orb ที่สามารถใช้กับหลายๆตัวได้นะครับเหมือน orb ไฟ orb ระเบิดนะครับ orb เงินอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น orb ใหม่นะครับซึ่ง orb อันนี้นะครับผมมันจะทำอะไรได้นะฮะนั่นก็คือ orb นี้ถ้าสมมุติว่าเราใส่ไปนะครับผมระยะนะครับผมการโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม 10% นะระยะ base นะครับทุกคนก็คือนั่นหมายความว่าสมมติว่าผมมาใส่ orb กับตัวนี้ไปนะครับโอ้โหระยะมันไม่ค่อยสวยเลยว่ะขออนุญาตเอาออกก่อนแล้วกันนะครับหาระยะที่มันแบบว่ากลมๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะหาตัวที่มันเป็นระยะแบบเลขลงท้ายด้วย0แล้วกันนะครับจะได้แบบเข้าใจง่ายๆกันหน่อยนะฮะอย่างตัวนี้ดีกว่านะครับผมอย่างตัวนี้นะครับผมสำหรับคานิกินะครับคานิกิครับไปครับเราจะเอาตัวนี้ไปเพราะว่าอะไรเพราะว่า ระยะอยู่ที่40นะครับผมแล้ว orb เนี่ยคือความสามารถมันก็คือมันจะเพิ่ม 10% ของระยะนะครับเริ่มต้นนะตอนวางไปอย่างเช่นอันนี้40ใช่ไหมเพิ่มไป 10% ก็เท่าไหร่ครับ4ครับผมมันก็เพิ่มไปประมาณ4ค่าคอร์สนะครับลบ50นะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้ใช้เงินในการวางแค่450นะครับทุกคนต่อมาครับผม damage base นะครับผมก็เพิ่ม 15% นะครับก็อันนี้นะครับเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับ damage ก็จริงๆถ้าใส่ออกไปนะ damage base ตอนวางไปปุ๊บเนี่ยจะประมาณ 3,680 เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าที่ผมคำนวณนั้นตรงไหมนะครับซึ่ง orb พวกนี้นะครับมันได้จากอะไรนะครับ orb พวกนี้นะครับได้จากตรงนี้ครับให้มาทุกคนมาตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโลก1นะครับผมหรือว่าโลก2ก็มีที่ให้แลกเหมือนกันนะครับพอเราเข้ามานะครับตรง orb นะครับผม orb ตรงนี้นะครับเราก็เลื่อนลงมาเลยครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับมันจะมี orb อยู่นะครับเอาวันแรกนะครับนี่ครับใช้ craft อยู่ที่ 6,500 นะครับแล้วก็ 5,000 นะครับคือผมแนะนำนะใช้เพชรซื้อดีกว่านะครับ 4,000 นะครับเพชรนะฮะในการซื้อ1 orb ได้นะครับผมถ้าซื้อไปแล้วไม่สามารถซื้อซ้ำได้ต่อมาครับ 1,500 นะครับก็ซื้อได้เหมือนกันแล้วก็ใส่ไปก็ประมาณนี้ตัว orb นี้ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็แนะนำให้ ซื้อมานะครับถ้าสมมติว่าคุณชอบคูมะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำการรีวิวดีกว่านะครับสำหรับตัวคูมะนะครับแล้วก็ orb อันนี้นะครับนะฮะทั้ง2 orb ดูครับว่าตัวละคร2ตัวละครนี้ orb จะโหดขนาดไหนนะฮะสำหรับใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอนี้นะครับรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวดีกว่าในโลก2นะครับ โอเคครับผมทุกคนครับและเราก็เข้ามาแล้วนะครับในโหมดของ Training Mode นะครับย้ำไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครนี้นะครับมีคนหลายๆคนสงสัยว่าพี่ครับตัวละครนี้เอามาจากไหนนะครับตอนแรกมันมีให้สุ่มนะตอนนี้มันไม่มีให้สุ่มแล้วนะครับไม่มีให้สุ่มแล้วนะครับคิดว่านะไม่น่ามีแล้วก็ในอนาคตถ้ามันเอากลับเข้าตู้ก็สามารถสุ่มได้นะครับโอเค orb อันนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่ามันเพิ่ม damage ประมาณ 1,200 กับ650นะครับแล้วก็ใช้ได้แค่ตัวนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาต spawn ก่อนเลยนะครับโอเคครับวางนะครับนี่ครับผมวางไปโป๊ะ นี่ครับ damage อยู่ที่เท่าไหร่นี่2,900นะครับ20นะครับแล้วก็ระยะ24 4วิโจมตี1ที ก็ให้ดูแอนิเมชันก่อนแล้วกันสั้นๆโอเคนะครับ4วินะครับนี่คือ4วิของเขานะครับ กระทืบแล้วปล่อยปุ้งปุ้งปุ้งนะครับโอเคเราอัพเลยนะครับผม550นะครับ damage เพิ่มโอ้โหจะบอกไม่ได้โอเคบอกเป็นระยะแล้วกันระยะเพิ่มนะครับ2นะครับโป๊ะ 6,300 โอเคดีอย่างที่บอกครับว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครเก่านะฉะนั้นคือ stat เนี่ยมันอาจจะแย่นิดนึงแต่ว่าถ้าใส่ออกไปเนี่ยคือเก่งเลยนะครับแล้วก็600ระยะเพิ่ม2ครับ นะฮะแล้วก็ต่อมาคือ 1,750 ระยะลดมานะครับผม4นะฮะแล้วก็ระยะเวลาการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา1นะครับเปลี่ยนแอนิเมชันนะครับชื่อว่าแพดบาร์นะครับแพดเบิร์ดดิแพดเบิร์ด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  โป๊ะ โอเคสั้นหน่อยแต่ว่าโคนกว้างขึ้นมานิดนึงครับดูครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 33,839 นะครับที่ผมมีคือเลเวลประมาณ 80 แล้วกันตีกลมๆคือ 80 แล้วกันตอนนั้นผมจะทำ175 แต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่คุ้มแต่ขอรีวิวอันนี้ก่อนถ้าคุ้มผมอาจจะทำ175 นะครับแล้วก็ต่อมาครับผมใช้เงิน 3,000 ครับระยะเพิ่ม 28 นะฮะระยะเวลาการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1 ครับแล้วก็ชื่อว่าแพทช็อคนะครับ Oh my god 6วิโจมตี 1 ทีครับแต่ว่า damage ค่อนข้างโอเคเลยนะ 64,860 ครับ โอ้โอเคเหมือน Blox Fruits พอสมควรนะ ว่ะตอนนั้นผมจำได้ว่าผมทำคลิปแล้วก็บอกว่าเหมือน Blox Fruits นะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอัญเชิญมาก่อนเมื่อกี้ประมาณขั้นที่เท่าไหร่ครับประมาณขั้นที่ อันนี้ผมเอาใหม่นะประมาณขั้นนี้ปุ๊บขั้นนี้โอเคตอนนี้นะครับผมนี่ครับพออัพถึงขั้นนี้ใช่ไหมมันตีแอร์นะครับทุกคนที่ระยะเวลาการโจมตีเนี่ยมันเพิ่มนะเพราะว่า damage มันเพิ่มและแอร์มันก็นี่ครับได้ตีแล้วนะครับถึงขั้นนี้นะถือว่าโอเคเลย6วินะครับ6วินะครับ damage อยู่ที่ 64,000 ระยะ 52 ตีแอร์ด้วยโอ้โหผมบอกเลยว่าตัวละครนี้ต้นเกมได้แบบอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับแล้วคือใช้เงินแค่ 6,000 ครับ damage ขนาดนี้นะฮะแล้วก็ใครที่มีตัวที่ 175 นะครับรบกวนคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอัพขั้น 4 เนี่ย damage เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเราอัพไปเรื่อยๆเลยครับ 3,750 ครับระยะเพิ่ม 10 ระยะเวลาการโจมตีเนี่ยโอ้โหเพิ่มขึ้นมาอีก 4.5 ก็คือเป็น 10.5 วินะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับทุกคนขั้นสุดท้ายนะครับระยะเพิ่ม10ระยะเวลาการโจมตีเพิ่มมาอีก 4.5 ครับไป ก็ damage อยู่ที่ 161,353 ครับระยะ 72 15 วิโจมตี 1 ทีระยะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ฮะก็เดี๋ยวทำการอัญเชิญมาอีกรอบหนึ่งนี่ฮะก็ตีแอร์ด้วยนะครับตีแอร์แน่นอน 100% ครับที่ผมเห็นคือตีแอร์ครับตีแอร์แบบชิวๆนี่ฮะตัวละครเก่านะครับตัวละครเก่าตอนนี้มันได้กลับมาแล้วครับทุกคนสำหรับคูมะนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตัวละครนี้แม่งดีมากนะครับผมจำได้ว่าดีมากแล้วมันตีแอร์ไงนะฮะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยตัวละครนี้แนะนำนะครับใครที่ไม่มีนะครับผมคิดว่าน่าจะ trade ได้นะน่าจะหา trade มาได้นะครับแล้วก็ซื้อ orb ใส่เพราะว่าอะไรอย่างที่บอกครับว่าแค่ 6,000 คุณสามารถตีแอร์ได้แบบชิวๆ damage อยู่ประมาณ6 ถึง 70,000ใช่ประมาณ 60,000 นะถ้า100 175ประมาณ 70,000 80,000 ประมาณนี้แหละนะแค่นี้ครับทุกคน 6,000 ชิวๆต้นเกมจ๋าๆ easy ตัวละครนี้แนะนำจริงๆ 6 วิก็ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วนะครับดีมากนะครับตัวละครนี้ นี่นะครับผมสำหรับคูมะนะครับเดี๋ยวขออนุญาต buff แล้วกันนะครับจะได้รู้ว่า damage ตอน buff เนี่ยเท่าไหร่นะแต่น่าเสียดายครับที่ผมมีแค่เวล175ผมมีแค่เลเวล80ครับ เรา buff ครับโป๊ะนี่ฮะ damage อยู่ที่ 484,000 นะครับประมาณนี้สำหรับตัวนี้ orb นี้ผมแนะนำแล้วก็ตัวละครนี้ผมแนะนำนะครับแนะนำมากๆเอามาใช้เลยนะดีสุดๆหยุดไม่อยู่เลยครับตัวละครนี้นะฮะและตัวละครต่อไปที่ผมจะรีวิวนั่นก็คือและนี่อะไรเนี่ยมันโผล่มาจากไหนโอเคตัวต่อไปที่ผมจะรีวิวก็คือไม่เรียกว่ารีวิวแล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับว่า orb นี้นะครับมันจะเพิ่มระยะ 10% นะครับผมระยะตอนวางนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็ลดราคาตอนวาง50โกนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนจะเพิ่ม damage นะครับ 15% นะครับ damage base นะครับโอเคผมจำได้ว่าประมาณ 3,000 กว่าใช่ไหมวางนะครับโป๊ะนี่ครับ 3,694 ครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ระยะเพิ่มมา4ครับก็คือ44เห็นปะตอนแรกมัน40นะครับแล้วก็เงินนะครับใช้ไปนิดเดียวนะครับก็คือ450นะครับอันนี้คือผมเล่นในโหมดนี้มันก็เลยไม่คำนวณเงินนะแต่จริงๆคือมันประมาณ450นะครับดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับนี่450นะครับโอเคแล้วเราเกิดเราอัพไปเนี่ย damage ก็มันก็จะคล้ายๆเดิมนั่นแหละนะครับส่วน orb ตัวนี้ผมมองว่ามันเป็น orb ที่มันอาจจะไม่ได้มีผลเยอะนะครับแต่ว่าก็มีผลนิดๆหน่อยๆนะก็คือระยะเพิ่มแค่ 10% นะครับเอาไว้ใส่กับตัวละครที่ระยะแบบเยอะมากๆนะครับระยะ base แบบเยอะมากๆอย่างเช่นตัวอะไรอย่างเช่นบิลอย่างนี้นะครับบิลเงี้ยใส่ orb เนี้ยคือเจ๋งเลยนะครับดีเลยนะฮะต่อมาก็คือลดค่าคอร์สนะครับก็คือ50โกนะครับถ้าใส่กับบิลไป <laughs> ถ้าใส่กับบิลนะระยะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะใช่ไหมแต่ว่าค่าคอร์สก็จะลดมาแค่50ก็จะเป็นประมาณ 90,000 49,950 นะครับทุกคนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ damage base ก็จะเพิ่ม 15% นะครับอันนี้ก็คือดีนะครับที่ผมเอามาใส่กับตัวละครเนี้ยเพราะว่ามันเลขกลมๆไงแล้วมันคำนวณง่ายนะครับก็คือพอวางไปปุ๊บเนี่ยมัน40ใช่ไหม 10% ก็คือบวกไปก็อีก4นะครับก็44นะครับส่วน damage เนี่ยที่ผมไปดูมานะมันเพิ่มขึ้นมาประมาณแค่400 กว่าๆเองนะครับก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะแต่ว่าก็นั่นแหละทุกคนมันเป็นแค่การเพิ่ม damage ของตอนวางนะครับแล้วก็ระยะตอนวางเริ่มต้นคือวางครั้งแรกนะครับ orb มันจะเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ระยะให้นะครับพออัพขั้นต่อไปเนี่ยก็เหมือนเดิมปกติไม่ได้มีอะไรนะครับคือมันมีผลแค่วางครั้งแรกแค่นั้นเองนะครับทุกคนโอเค orb นี้นะครับก็ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ orb นี้มันสั้นๆง่ายๆครับใช้ได้กับทุกตัวนะครับ orb นี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับใช้ได้กับทุกตัวนะฮะก็แนะนำไปหามาใช้ก็ได้นะครับเอาไว้ใช้กับตัวอะไรก็ได้แล้วแต่คุณถ้าคุณอยากใช้ตัวอะไรก็คุณก็ใส่ไปนะครับแต่แนะนำจริงๆก็คือ damage วางครั้งแรกเยอะๆหน่อยนะครับมันจะมีผลเยอะหน่อยนะฮะแล้วก็ระยะขอเยอะๆหน่อยนะครับระยะวางครั้งแรกเนี่ยก็จะมีผลมากๆนะครับส่วนเงินเนี่ย50 โกก็คงไม่มีผลเยอะมั้งอาจจะมีผลก็ได้สำหรับตัวละครที่ใช้ค่าคอร์สน้อยๆแล้วก็ถ้าเราใช้ orb นี้ปุ๊บก็สามารถวางได้2ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าคุณคิดว่า orb ไหนคู่ควรกับตัวไหนแล้วก็มีเคล็ดลับอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะอย่าลืมครับบ๊ายบาย